สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับมีใครรู้จักร้านนี้บ้างครับเหรียญทองเสวยครับเขาบอกว่าร้านนี้ลูกชิ้นปลาเด็ดครับไปครับเดี๋ยวไปชิมกัน
วันนี้เราก็อยู่ที่เมืองทองธานีนะครับนี่เลยครับร้านเหรียญทองเสวยร้านนี้การันตี confirm เลยนะครับว่าลูกชิ้นปลอดสารครับเพราะว่าทางร้านเนี่ยทำเองและวันนี้ผมก็สั่งมาเป็นเมนูครบเครื่องพิเศษครับจานนี้ แปดสิบห้า บาทเท่านั้นเองครับราคาเริ่มต้นของร้านนี้คือ หกสิบ บาทนะครับและดูเมนูที่ผมสั่งมาดิครับโคตรน่ากินเลยนะครับขอคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็พร้อมชิมแล้วครับ
ได้มาแล้วครับครบเครื่องพิเศษจานนี้แปดสิบบาทครับเดี๋ยวขอเริ่มที่เกี๊ยวปลาก่อนเลยว่าเด็ดเปล่า ลูกชิ้นปลาโคตรดีครับข้างในเนื้อแน่นๆหอมๆเลยอะแล้วต้มยำนะปรุงมาอย่างเด็ด ร้านนี้บะหมี่เส้นไข่ด้วยโคตรดี ร้านนี้ confirm เลยนะครับว่าลูกชิ้นปลาปลอดสารอร่อยมากต่อด้วยลูกชิ้นปลาครับ เด้งแน่นหอมไม่คาวส่วนอันนี้ผมชอบสุดครับลูกชิ้นกุ้งเด็ดไม่เด็ดเดี๋ยวรู้เลย ไอ้ลูกชิ้นกุ้งหอมฉุยเลยอะหวานหวานเค็มๆอร่อยมาก มาเจอให้ได้ครับร้านนี้ที่เด็ดจริงครับเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงห้าโมงเย็นเปิดทุกวันนะครับเฟี้ยวจัด
และนี่คือราคาเมนูของที่ร้านนะครับ